เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขหนักหนา อะไรดีก็มีเข้ามากันทั่วหน้ามันช่างดีจริงพ่อตาแม่ยายสุขใจ ทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค มีใช้มีออมมันช่างสุขี ดอกเบี้ยยังมีเงินฝากครบครัน เงินฝากเล่มแดงเชิญมีไว้ทุกท่านรีบฝากเร็วพันที่ธกส ทุกแห่ง สวัสดีครับเฮ้ เฮจริงๆยิ่งออมยิ่งดีทวีโชคสุขล้นสุขหนักหนา อะไรดีๆก็มีเข้ามากันทั่วหน้า มันช่างดีจริงพ่อตาแม่ยายสุขใจ ทุกสิ่งเงินฝากดีจริงฝากดีทวีโชค มีใช้มีออมมันช่างสุขี ดอกเบี้ยยังมีเงินฝากครบครัน เงินฝากเล่มแดงเชิญมีไว้ทุกท่านรีบฝากเร็วพันที่ธกส ทุกแห่ง ขอบคุณครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมกำภูภูริภูวดลนะครับ
ค่ะ จอยลิลานีศรีเพนค่ะ วันนี้เราสองคนรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ครับและขอต้อนรับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเข้าสู่บรรยากาศการถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตพิเศษทวีโชคธกสนะครับซึ่งวันนี้เราถ่ายทอดจากสนามหน้าศาลากลางจังหวัด จังหวัด โอ้โหนะฮะ
เยี่ยมมาก ๆ เลยค่ะ
ครับและขอเสียงปรบมือให้กับตุ้ย เอ เอฟ กับการแสดงเปิดรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่บทเพลงนี้ชื่อว่า
เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคเลยครับผม
ค่ะธกสทวีโชค
ครับถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าจะเชื่อว่าคุณผู้ชมรู้จักเพลงนี้เป็นอย่างดีแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์โฆษณาธกสทวีโชคที่คุณตุ้ยร้องเองแล้วก็เล่นเองด้วย
ครับผม ครับผม ครบครันเลยครับ ทั้งร้องทั้งเล่นทั้งเต้นเลยครับผม
อ่าในฐานะที่เป็นตัวแทนของธกสค่ะ
ครับ
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากให้คนไทยหันมาออมเงินนะครับผมและซึ่งก็ง่ายมากธกสก็มีเงินฝากดีๆเงินฝากเล่มแดงนะฮะตามเนื้อเพลงที่บอกเลย ยิ่งออมยิ่งดีมีเฮแน่นอนฮะครับผม
ครับนะฮะอย่างที่คุณตุ้ยบอกเลยนะครับท่านผู้มีเกียรติครับเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะฮะหรือว่าเงินฝากเล่มแดงนะครับนอกจากจะได้ดอกเบี้ยแล้วนะฮะก็ยังได้ลุ้นโชคเป็นของรางวัลด้วยเพราะฉะนั้นนะครับธกสหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรในวันนี้ก็เลยมีการจัดคอนเสิร์ตพิเศษขึ้นนะครับเพื่อจับรางวัลบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคระดับประเทศขึ้นนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกนะคะว่าธกสค่ะ แจกยิ่งใหญ่เป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
โดยของรางวัลสำหรับปีนี้ค่ะ ใหญ่มากๆค่ะคุณตุ้ย
นี่ครับจอดอยู่เลยฮะ
เยอะด้วยค่ะมองเห็นอยู่เลยนะคะ
โอ้โหนะฮะ
อ่า
เป็นรถ Toyota Fortuner นะคะจำนวน ห้า คันค่ะ แล้วก็มีรถกระบะ
ครับ
Toyota Hilux Vigo นะคะจำนวน ยี่สิบ คันค่ะ และรถจักรยานยนต์
ครับ
Yamaha Spark Nano อีก สองร้อย คันค่ะ
เยอะจริงๆ
โอ้โห
มูลค่ารวมกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
ฮ่าฮ่า
ยิ่งใหญ่จริงๆขอเสียงปรบมือให้กับธกสหน่อยครับ และที่สำคัญนะฮะที่สำคัญก็มีความบันเทิงแบบเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับแล้วก็รุ้นรางวัลยี่สิบสี่ล้านอย่างที่บอกนะครับแล้วก็แน่นอนฮะคุณจอยครับนอกจากพระเอกน้อยสีอย่างคุณตุ้ย
ค่ะ
เอ เอฟ แล้ว
ฮะ
อยู่กับเราแล้ว
ยังมีพระเอกมากสีด้วย
ใครคะ
คุณเติ้ลธนพล
โอ
แล้วก็มี
้
นักร้องหนุ่มเสียงดีรูปหล่อนะครับไผ่พงศธรด้วยเออ
โอ้โห อันนี้ฝ่ายหนุ่มหล่อไปแล้ว มาถึงฝ่ายสาวสวยบ้างนะคะ ก็จะมีคุณจินตลาภูลาภค่ะ คุณนางปอชนทิสานะคะ
ครับ
แล้วก็คุณหลิวอาจารยาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะคนที่มีบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคกับธกสทั่วประเทศนะคะ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักครู่จะมาลุ้นรางวัลใหญ่กันค่ะ
ครับก่อนที่จะไปรุ้นกับคุณจอยที่ว่านะครับและความบันเทิงด้วยนะฮะช่วงนี้ขอนำเข้าสู่การเปิดงานอย่างเป็นทางการกันก่อนนะครับผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับคุณลักษณ์วัจนานวัฒน์ได้ขึ้นมากล่าวเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับ ขอขอบคุณนะครับท่านผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรคุณลักษณ์วัจนานวัฒน์พร้อมคณะผู้จัดคอนเสิร์ตธกสทวีโชคนะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีครั้งหนึ่งครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ เรียกได้ว่าเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคนะคะ ฝากนอกจากจะได้ดอกเบี้ยแล้วนะคะ ยังได้ลุ้นรางวัลด้วยนะคะง่ายๆเลยค่ะ
ครับ
เพียงแค่เปิดบัญชีนะคะ กับธกสขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทค่ะ ฝากสะสมครบทุก สองพัน บาท ในระยะเวลา สาม เดือนนะคะ ก็จะได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ในการลุ้นรางวัลค่ะ ยิ่งว่ายิ่งฝากมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมากค่ะ
ถูกต้องครับเรียกว่าเป็นการสร้างนิสัยการออมอย่างจริงจังเลยนะครับให้ประชาชนทุกระดับนั้นสามารถใช้บริการได้ด้วยใช่ไหมครับคุณตุ้ยครับ
ถูกต้องครับผม
นี่นะฮะคุณตุ้ยก็ใช้บริการแล้วคุณจอยก็ใช้บริการแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติก็ใช้บริการซะนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะวันนี้โชคกำลังจะมาถึงทุกท่านแล้วนะครับเพราะว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคธกสนั้นมีโอกาสลุ้นรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์จำนวนห้าคันครับ
อื
รถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้อีก ยี่สิบ คันฮะ
ค่ะ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์คนาโนอีก สองร้อย คันครับ
อ่า
รวมรางวัลทั้งหมดทั้งสิ้นกว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาทครับคุณจอย
ต้องมาลุ้นกันนะคะ แต่ว่าก่อนจะมาลุ้นรางวัลค่ะ ต้องบอกว่าช่วงนี้คุณตุ้ยมีอีกหนึ่งเพลงมาฝากแฟนๆด้วยเพลงอะไรคะ
ถูกต้องครับเป็นเพลงประกอบละครมาก่อนครับผมได้ร้องมาหลายเพลงฮะนี่ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งครับเขยบ้านนอกครับครับผม
ค่ะ
เขยบ้านนอกนะครับขอเสียงปรบมือให้กับตุ้ย
อ่า ค่ะ
เอ เอฟ คร
ขอบคุณครับขัอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
เฮ้ โทษทีที่เกิดมาจน เป็นคนบ้านนอกคอกนา หน้าตาก็ธรรมดาไม่ใช่นักร้องดาราแต่น่ารักร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวใจดวงดวงเดียวได้ เจ้าชู้กับใครก็ไม่เป็น มีเพียงหัวใจไม่ปลิเซนได้โปรดอย่าเพิ่งคอมเมนต์มาดูให้เห็นข้างใน บ้านนอกถึงไป ไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยอย่างใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ถึงเป็นบ้านนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครก็รักจริง รบกวนคุณบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนักเลยหัวใจย่อนย่อนสบางเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า สวัสดีชาวชลบุรีนะครับขอเสียงชาวชลบุรีหน่อยเร็ว <laughs> ขอบคุณครับ บ้านนอกถึงไป ไม่ใช่เมืองนอกไม่ทันสมัยใครหรอกแต่ก็ไม่เคยหลอกใคร ถึงเป็นบ้านนอกแต่ไม่เคยนอกใจตรงมาก็ตรงไป รักใครก็รักจริง รบกวนคุณบ้างสักนิด คิดดูสักหน่อยจะได้ไหม อย่าตึงนักเลยหัวใจย่อนย่อนสบางเป็นไรรักกันไว้ดีกว่า มารักกันไว้ดีกว่า มารักกันไว้ดีกว่า มารักกัน มารักกันไว้ดีกว่า